สวัสดีค่ะต้อนรับวันสงกรานต์นะคะ ตอนนี้ที่ร้านเรานะคะ ดูสภาพพื้นตอนนี้ คือเปียกแค่ ตามไปโลด คือเด็กน้อยแท้สาดเลยบอ หนีค่ะหนี ตอนนี้เละมากอ่ะเฮ้ยโหพี่ชาติมามึงโดนด่าแน่ บอจริงอ่ะ อย่าไปกลัวข้างในไม่มีอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์
มองเป็นไข่มุกดำเว้ยพ่อกูเย็นเย็น
ไปดิไปโลดไปโลด แกก็พอแล้ว น้ำแข็งนั่นแหละไล่ทางน้ำแข็งนั่นแหละ
อุ้ยมันหัวแตกสุด
โลด
อุ้ยรดน้ำดำหัวผู้ใหญ่